สูตรหนุนไม้แบบนี้เอาไปใช้ได้เลยบานจะไม่ตกแน่ๆ วิธีหนุนไม้สำหรับหน้าต่างบานเปิด อันนี้จะเป็นชุดกระทุ้งของ 3D ALUMINIUM นะครับ หลักการนี้นะจะใช้กับบานสวิงก็ได้ชุดประตูบานเปิดก็ได้นะสำหรับชุดที่โดนน้ำเราก็ต้องเช็ดก่อน แล้วก็ยิงซิลิโคนที่ข้อต่อนะกันน้ำมันท่วมซึมเข้ารอยข้อต่อแบบนี้ก่อน แล้วเวลาวางไม้นี่นะครับเราจะต้องวางแบบทะแยงนะข้างล่าง1ชิ้นนะครับแล้วก็ที่เสาหลังอีก1ชิ้น ผมจะขอเรียกเสาหลังแล้วกันเสาหลังคือเสาที่ติดบานพับอยู่เนาะส่วนเสาหน้านะครับคือเสาที่ติดมือจับแล้วกันนะผมจะเรียกแบบนี้เราก็แปะไม้อีก1อันที่เสาหน้านะครับกระจกเนี่ยเราจะต้องเอาเข้าที่เสาหลังก่อนนะให้มันแนบไปกับเสาหลังนะครับกระจกแล้วมันจะเข้าง่ายๆนะแล้วก็ให้กระจกเนี่ยมันไปหนุนไม้ที่เสาหน้าแล้วเราก็ตบคิ้วที่เสาหลังก่อนนะเพื่อเป็นการ safety ไม่ให้กระจกมันร่วงพอเราดูแล้วระยะเนี้ยโอเคใช้ได้นะเราก็ตบคิ้วที่เสาหน้าต่อจุดไคลแม็กซ์นะครับอยู่ที่ตรงนี้เลยหนุนไปที่กรอบบานด้านบนเนาะเพื่อจะกันบานเนี่ยตกลงมาเราจะใช้กระจกค้ำไว้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสามารถตบคิ้วข้างบนข้างล่างแล้วก็อัดยางได้ต่อไปสูตรนี้เอาไปใช้เลยบานไม่ตกแน่ๆ